พงษ์อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ต่อท้ายจะมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมมาพูดด้วยครับ
ครับป้อมอ่ะช่วงนี้อิ่มบุญกันมามากแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายๆจะพูดถึงว่าเงินที่ได้ไปสมทบกองกฐินของสพมนั้นได้ยอดเท่าไหร่นะครับมาฟังข่าวที่สำคัญสำคัญนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางท่าน มารุตอุปนิสากรครับผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับก็ได้มีเรียนเชิญ ผู้อำนวยการทั้งจังหวัดนครพนมและมุกดาหารนะครับมาร่วมประชุมกันนะครับก็มีท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับรักษาการผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตสองนะครับท่านผู้อำนวยการเพิ่มพูนพงษ์พวงเพชรนะครับผู้อำนวยการจากสพปมุกดาหารนะครับและก็ท่านปริญญาธรเสนารองผู้อำนวยการสพมเขตยี่สิบสองนะครับซึ่งรักษาราชการแทนซึ่งขณะนี้นะครับก็ได้เชิญผู้รับผิดชอบในการที่จะจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่หกสิบสามประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปีนะครับที่จะต้องเตรียมการเนื่องจากว่าในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็จะทางจังหวัดนครพนมและก็จังหวัดมุกดาหารนั้นจะเป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางสพท ก็ได้มีหนังสือแจ้งตอบรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับขอขอบคุณและชื่นชมในความพร้อมและศักยภาพของจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ขอรับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่หกสิบสามต่อจากจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งจังหวัดชัยภูมินั้นก็จะจัดในปีนี้ครับเจ็ด แปด เก้าเดือนธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับทางสพทก็แจ้งมาทางจังหวัดนครพนมแล้วนะครับก็บอกว่าให้ไปทำการศึกษาข้อมูลร่วมสังเกตการเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับพร้อมทั้งเรียนเชิญร่วมพิธีรับธงสัญลักษณ์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในวันในพิธีปิดนะครับในวันที่เก้าเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งงานนี้ก็มีการได้แบ่งสรรปันส่วนและก็มีแบ่งฝ่ายต่างๆเพื่อรับผิดชอบนะครับในเตรียมการหนึ่งปีแห่งการที่จะเตรียมการจัดตั้งในครั้งนี้นะครับท่านมารุตอุปนิสากรก็ได้มอบหมายให้ฝ่ายต่างๆนะครับได้ไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปศึกษาดูนะครับโดยกำหนดการไปศึกษาดูการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทางสพมยี่สิบสองโดยท่านปริญญาธรเสนาก็จะรับไปศึกษาดู การจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของภาคเหนือนะครับช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามพฤศจิพฤศจิกายนนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทางสพปนครพนมเขตหนึ่งก็จะไปสังเกตการและศึกษาที่จังหวัดระยองครับช่วงวันที่สิบถึงสิบสองธันวาคมนะครับสพปนครพนมเขตสองและจังหวัดมุกดาหารของท่านเพิ่มพูนพงพวงเพชรนะครับก็จะไปดูการจัดงาน ศิลปหัตถกรรมภาคภาคใต้นะครับที่จังหวัดภูเก็ตช่วงวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบธันวาคมอ่าหลังจากกลับมาแล้วคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะรับผิดชอบอย่างไรเพราะนั้นก็เตรียมการกันแล้วกันนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมงานนี้งานใหญ่นะครับงานใหญ่ยี่สิบจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมาทำการแข่งขันและจัดนิทรรศการถนนคนเดินอะไรต่างๆพร้อมนะพร้อมทำแข่งขันทักษะทางวิชาการแปดกลุ่มสาระอีกหนึ่งกิจกรรมอ่ะจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับท่านรองปริญญาธรเสนาครับบอกข่าวเขตในพื้นที่นะครับบอกว่าในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับทางสมาคมผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยก็จะมีการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้นะครับก็จะให้โรงเรียนทุกโรงในสังกัดสพมยี่สิบสองนะครับทั้งแปดสิบเอ็ดโรงเรียนให้รายงานข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับนะซึ่งมีรายละเอียดนะตามแบบฟอร์มที่ให้รายงานนะครับส่งให้สพมด่วนนะครับเนื่องจากว่าจะต้องเอาเข้าที่ประชุมนะครับในขณะเดียวกันครับท่านศึกษานิเทศสรายุทธวังคหาสนะครับก็บอกว่าทางสพมเขตยี่สิบสองจะมีการจัดนำเสนอผลงานนวัตกรรมการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับช่วงวันที่หกถึงเก้าเดือนพฤศจิกายนโดยจะจัดที่หอประชุมรัตนโกสินทร์สำหรับจังหวัดนครพนมนะครับและก็จัดที่หอประชุมโรงเรียนมุกดาหารสำหรับจังหวัดมุกดาหารนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างก็ขอเลื่อนการจัดกิจกรรมออกไปก่อนนะครับส่วนว่าวันเวใดนั้นวันเวลาใดนั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันสำหรับโรงเรียนใดที่ยังไม่ส่งผลงานนวัตกรรมของครูแปดกลุ่มสาระนะครับก็สามารถส่งได้นะจนถึงวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนอาจติดต่อได้ที่สน.สรายุทธวังคหาหรือสน.กอบจิตอุ่นชัยกันแล้วกันนะครับเรื่องของการจัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษครูเชี่ยวชาญซึ่งขณะนี้นะครับทางท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับในฐานะประธานเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษาก็ได้โอกาสดีครับได้วิทยากรที่มีคุณภาพและมีความรู้ในเรื่องของการอ่านผลงานชำนาญการพิเศษและก็เชี่ยวชาญนะครับก็จะเรียนเชิญท่านดรศาสตราจารย์ดรมนสิทธิ์สิทธิสมบูรณ์พร้อมคณะนะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับจะมาเป็นวิทยากรให้เพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่สนใจและเข้าคุณลักษณะที่จะจัดทำผลงานครูชำนาญการพิเศษหรือครูเชี่ยวชาญนะครับเข้ารับการอบรมได้นะครับซึ่งจะจัดอบรมสามระยะระยะที่หนึ่งนี้จะจัดอบรมในวันอาทิตย์ที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนที่ห้องประชุม ไอ ที หนึ่งนะครับโรงเรียนปิยะมหาราชลัยเพราะฉะนั้นโรงเรียนขอให้โรงเรียนนะครับส่งรายชื่อครูที่ประสงค์จะเข้ารับการอบรมภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับที่โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับในขณะเดียวกันนะครับทางสพมยี่สิบสองก็จะมีการพัฒนาผู้บริหารเข้าสู่ภาษาอาเซียนนะครับโดยจะจัดประชุมที่จังหวัดหนองคายนะครับช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนซึ่งขณะนี้ผู้บริหารก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับนครพนมเราจะขึ้นรถที่ หน้าเขตพื้นที่นะครับในเช้าวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยจะพร้อมกันเวลาตีห้าสามสิบนาทีนะครับอ้าวก็พร้อมกันกันแล้วกันนะครับพูดถึงสพมยี่สิบสองนะครับท่านยงยุทธสายคงพร้อมคณะผู้บริหารก็พร้อมกับพี่น้องชาวอำเภอโพนสวรรค์นะครับสมพงษ์ฤทธิทิศนะครับมีความภาคภูมิใจว่าได้รวบรวม ปัจจัยในการสมทบองค์ฐินสาคีของสพมยี่สิบสองนะครับ ทอดกฐินเรียบร้อยแล้วก็มีปัจจัยสมทบได้เงินทั้งหมดในการสร้างพระธาตุโพนสวรรค์นะครับก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านจงโชคดีและร่ำรวยร่ำรวยสมประสงค์นะครับได้สร้างพระธาตุพระธาตุโพนสวรรค์สมใจนึกครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ท่าน นายอำเภออำนวยโพทองนะครับพร้อมกับท่านพันตำรวจเอกสุศักดิ์ถาวรพจน์นะครับก็ได้ไปร่วมประชุมนะครับสัญจรหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอท่าอุเทนนะครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลรามราชนะครับทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องขอบคุณท่าน นายกพิจิตรนิวงศานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรามราชและทีมงานโดยเฉพาะท่านเลขา นายกครับท่านแก่นจันทร์นันตะนะครับซึ่งเป็นเลขาที่มีความรู้ความสามารถมากในเรื่องการบริหารจัดการนะครับจบปริญญาโทจากมหาสารคามเมื่อวานนี้ก็ดูแลหัวหน้าส่วนราชการเป็นอย่างดีขณะเดียวกันนะครับท่านอำนวยโพทองก็บอกว่าจะมีการทอดกฐินสามัคคีของอำเภอท่าอุเทนนะครับโดยกำหนดตั้งองค์กฐินในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนและจะทอดในวันศุกร์ที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับที่วัดโพสีบ้านโหนโหหมู่หกตำบลพัดนอมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งสวัสดีครับ